จ้า มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวแว่วๆเนาะค่ะว่าเห็ดออกพี่น้องก็เลยชวนเนาะชวนไอ้เสี่ยงเนาะค่ะไอ้เสี่ยงเราไปหาเห็ดกันบ่ไปก็ไปติล่ะเพิ่นว่าอ่ามื้อนี้ก็พอดีเนาะจ้าเพิ่นไปเข้าพรรษากับหลวงปู่เราก็ถือโอกาสไปหาเห็ดจ้า ภาพบรรยากาศข้างทางจ้าเก็บมาฝากบรรยากาศดีดีพี่น้องลมพัดสไวเลยเนาะใบข้าวรถเจ้ากรรมเด้อพี่น้องเอ้ยมาจอดอยู่สี่แยกเนาะดับปึ๊บลงเลยมึงบ่อยากให้ไปฮึจั่งใดว่าซั่นถ้าจะโทรเอิ้นพ่อค้ามารับว่ารถพังนี่ก็จักจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะก็ย้านถูกเขาฮ้ายก็คุมสตาร์ทอยู่หั้นล่ะค่ะสตาร์ทคราวหนึ่งรถก็ติดจ้ากะถ้าสมมุติว่าสตาร์ทบ่ติดนี่แล้วโทรเอิ้นให้เขามารับนี่คือสิถูกฮ้ายดีคักเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าแนมจากสีหน้าแล้วทรงคือเขาสิบ่อยากให้ไปนี่แหละจ้ะพี่น้องแต่ก็สร้างความดื้อความมึนเจ้าของเนาะฮอดหม้องแล้วไปล่าเห็ดกันลงจากรถได้คราวหนึ่งเนาะค่ะเห็นเห็ดถ่านจ้ะเห็ดถ่านน้อยเนาะพี่น้องเนาะดอกงามงามเห็นเขาเคลียร์ไว้เขาบ่เอารึจั่งใดก็เสร็จโจรล่ะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดทานจ้ะพี่น้อง ว้าว เห็ด เฮ้ย ที่ถือแห้งเลยพี่น้อง โอ้ ว้าว แบบสวย เห็ดหลังเลยอ่ะ อืม ข้างกันกับองหันเลยค่ะ ข้างกัน โอ้ ว้าว
หาไปได้คราวหนึ่งเนาะค่ะ ไอ้เสี่ยงจ้ะเพิ่นย่างมาใกล้ก็เลยไปส่องเบิ่งอันกะต่าเห็ดเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็เพิ่นก็ได้อยู่จ้ะพี่น้องก็ได้พอป่นพอออดนี่ล่ะจ้า
โอ้ มาหาต่อ
คันถามว่ามื้อนี้หมานบ่ก็หมานอยู่จ้ะพี่น้องก็ได้พอแกงพอป่นนี่ล่ะจ้า ป่าเห็ดคนก็ออกก็เข้าหลายเนาะจ้ะพี่น้องผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งเข้าอยู่ ดีที่ยังเหลือไว้ให้เราได้เก็บอยู่เนาะค่ะ เฮ้อๆแต่ก่อนเราก็เข้าป่าดู๋อยู่เนาะค่ะแต่ช่วงนี้บ่ค่อยได้พ้อป่าเห็ดเลยมื้อนี้ก็ถือโอกาสล่ะจ้ากะมาย่างชมป่าเนาะค่ะเนาะ
มาเด้อก่อนเลยกำลังได้ ดอกนึง
อากาศ อากาศก็ครึ้มๆกลวมๆจั่งใดบุค่ะก็บ่รู้เนาะ
แต่สองดอกนี่
ว่าไปย่างป่าแก้เซ็งก่อนนะว่าซั้น มายามเราเข้าป่าเห็ดนี่เราสิบ่ไปไกลอ้ายเซียงเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเรามากันแค่สองคนเนาะค่ะ ย้านหลงป่าจ้ะ อีกอย่างหนึ่งเราก็บ่รู้จักป่านำเนาะ อยู่ใกล้กันไว้ดีที่สุดเนาะจ้ะพี่น้อง หลังจากหั้นเราย่างไปได้คราวหนึ่งเนาะค่ะ ไปพ้อเห็ดไคจ้ะพี่น้อง
ออด ให้คอยฟ้อนก่อนบ่นี่ เอ้ย โอ้ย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  ปอด โอ้ย พี่น้อง โอ้ย พออีแบ เอ้ย คักแน่แท้ โอ้ยว่าหน้าข่อยใหญ่แหละเห็ดยังให้ใหญ่กว่าหน้าข่อย มาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อมาเด้อ เปิด ตาสะอ่อน อู้อยู่ใกล้กันจ้า เปิด โอ้ย ลมซ้ำ โอ้ย ปนเลยนี่ได้ปนเลย โอ้ย สามดอกจ้ะ สามดอก
ฟังเบิ่งเสียงเพิ่นดีใจแบบเวอร์วังอลังการแรงจ้ะพี่น้อง <laughs> อยากหัวเจ้าของเด้
อืม
โอ้ย สามารถที่จะขอตื่นมัน
เดี๋ยวเสี่ยงดอกหนึ่งของเขาด้วยเนี่ย
เออ
<laughs> มันอยู่ใกล้กัน นี่ได้ดอกหนึ่ง
เออเอาเลยเออสองดอกละเกียง
เคลียร์เคลียร์
อันนี้ก็ดอกสองดอก
นะอันนี้เขาเอาลงอันนี้ไว้ก่อน
มันมีงามไปกัน โอ้ย อยู่ห่างกันเลยมั้ย
นี่อีกดอกหนึงจ้ะ ดอกแฝด เพราะเราเกิดมาคู่กันวะซ่าน พอเด็กปนแรง การมื้อนี้ก็ถือว่าสุดยอด <laughs> ตะสะออนเฮ็ดไข่ เบิ่งดอกนี้พี่น้อง สุดยอด มันหมานจ้ะมื้อนี้กะพอได้แกงเนาะ พอได้แกงพอได้ป่น ไปละค่ะ กลับบ้านก่อน
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า